ฮัลโหล เฮ้ยแชทมาแล้ว เอ๊นึกว่าจะใช้ไม่ได้แล้ว เอาละ แม่ เหมือนลืมอะไรบางอย่างไป เหมือนลืมว่านี่ช่อง Minecraft <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมา ทำไมตอนนี้จะนอน <laughs> เวลาดูย้อนหลังได้ ไลฟ์นี้ผมน่าจะทิ้งไว้ แบบเป็นคลิปเนาะ ไม่เหมือน iSMP อันนี้เราแค่แบบว่ามาเล่นขำๆเนี่ยเบาเสียง เฮ้ย เสียงมันเป็นไงบ้างอะ โอเค ก็สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับผู้ที่สาร ไม่ต้องงงนะว่ามันทำไมวันนี้เรามาแบบว่ากันดั้มแบบ กันดั้มจริงอะ <laughs> นะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะได้แบบว่า หาข้อมูลไปใส่ในกันดั้ม ไปใส่ใน Minecraft ในเซิร์ฟหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ อยากเห็นกันดั้ม Try Fighter ไม่รู้มีเปล่านะ ก็คืออันนี้ผมเพิ่งซื้อมานะ ผมยังไม่ได้เล่นเลย ก็เดี๋ยวจะกะว่าจะมาเล่นพร้อมกันในไลฟ์นี่แหละ มาดูกันว่าจะเป็นไงนะ แล้วนี่ผมเลือกเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ โอ้โห คือแบบสบายเลย อ่าน ชิวๆ ผมไม่แน่ใจว่าเกมมันดังไปหรือเปล่านะแป๊บนึงนะ ขอเบาเสียงหน่อยนะ เสียง ขอเบา BGM หน่อย โอ้ยเบาไป 20แล้วกันแล้วเดี๋ยวเร่งใน stream โอเคมาดูกันว่าเราจะ ได้กันดั้มอะไรออกไปเล่น เอ้ยไม่ใช่ดิ มันกลับมาเป็นเหมือนเดิม25อ่ะอาจจะยังไม่ค่อยชินนะ25 24 25โอเค ต้องการแสดงผลถูกต้อง โอเคใส่ชื่อผู้เล่น ผมลองใช้เมาส์ได้ไหมเออใช้เมาส์ได้นี่ ชื่อเป็นอารีน เนี่ยดีกว่า ขอเป็นฟลุกฟลิกเนี่ยเดี๋ยว เราเป็นฟลิกเฉยๆกันทีนี้ผมใส่ทุกเกมนะ ใส่ชื่อแล้วตกลง ไปทุกคน มีกันดั้มอะไรบ้างครับนี่ เดี๋ยวรอดูผมไม่รู้เหมือนกัน โอเค มาโผล่ที่ล็อบบี้นะมีแสดงบทย้อนหลังมีอะไรด้วยข้ามอีเวนต์โอเคเราไม่ข้ามแล้วกันเราจะไปพร้อมกันนะ จริงๆวันนี้จะมาตั้งค่าไลฟ์เฉยๆแหละแต่ว่า เล่นไปก่อนก็ได้ นี่รับสู่ GBBBBB มันไม่ได้บั๊กใช่ไหม นี่รับสู่การพา battle นะอ๋อมันเป็น GBBB จริงด้วย <laughs> คุณจะได้สั่งสมประสบการณ์รวบรวมชิ้นส่วนนะ ทำให้กันพาแข็งแกร่งอ่ะไปดูกันว่าจะเป็นไง ครับ อันนี้มันเดินเองนะ <laughs> มันเดินตรงเดี่ยวฮะ
いらっしゃいませ。
อิราชัยมาเซ
ミッションの受付はこちらになります。
อันนี้สร้างเป็นเสียงญี่ปุ่นนะอย่างเท่ เคาน์เตอร์ภารกิจ
失礼しました。GB4 ではミッションに出撃すれば
ก็คือเราต้องไปทำ mission ทำภารกิจ
敵機を倒してパーツを手に入れたり、ビルダーズランクを上げることが最初に選ぶことができるのは
เก็บอันดับ โอเคมีในเรื่องด้วย
とりあえずの説明はこれで終了に。
พร้อมแล้ว มันเป็นแบบอันนี้คือห้องของเราเลย
もしかして君、初めての人？
นายเพิ่งมาเป็นครั้งแรกเหรอใครอ่ะ โอ้โห มาเป็น SD เลยเหรอ
いきなり話しかけてごめんな。なんかキョロキョロしてたから。
อ่ะ โอ้ต้องมันอันนี้ด้วยเหรอ ดูเป็นแบบนั้นเหรอ เอาปั่นๆนะ
うん。で、僕はタオ。
โอเคทาโอโอเค
ご覧の通りのSD ガンダム使いや。君は。
เขามีแบบเป็น SD กันดั้ม
ほんで、よかったら一緒にミッションせえへん？初めてのプレイなら僕がいろいろな。そうしよう。
ว่าแล้วเสียงคุ้นๆ
うん。
รู้จักใช่ไหมคนนี้มันจากภาคอะไรไม่รู้ไม่เคยดู
よっしゃ、決まりや。
<laughs> เคยดูแต่แบบภาคแยกๆอ่ะภาคบิวไม่เคยดูเลย
じゃあ早速行こうか。
แต่น่าจะภาคบิวปะ
初めてやったら心配せほなら。
โอเคใครๆก็ผ่านได้แบบใดไปดูกันโหคือตอนนี้ผมเป็น RX 78อ่ะ มา อันนี้คือ tutorial
さあ、ミッションスタートやで。
สา mission อะไร
まずはガイド通りに操作していこか。
บังคับตามคู่มือเลย ไหนคู่มือ
わからんことがあったら何でも聞いてや。
นี่รับเคลื่อนไหว โอเค กด A ค้างปิด เดินไปข้างหน้า หากขยับ L ตัวละครจะเคลื่อนที่ค่ะ หากกด A A คืออะไร อ๋อ A กดค้างจะเป็นการบูสต์โอเค นี่เดิน ดีดีดี กด A ค้างเป็นการพุ่ง โอเค โอเค โอ้โห เกือบเลย โอเค ทางขวาเป็นขยับกล้องนะ รู้สึกเร็วเนาะ แล้วไงต่อ A กระโดด อ๋อ A ทีเดียวกระโดด โอเค เมล ภาคบิวไดเวอร์มั้งพอลืมไปแล้วว่าภาค โอเค น่าใช่ อ๋อ ถ้ากดค้างอันนี้ โอเค อุ้ย บินสูงงั้น การเคลื่อนไหวหลบหลีกศัตรู อ่ะ สามารถยกชิวได้ โอเค ป้องกัน ป้องกัน หากใช้การป้องกันโจมตีชิวจะกระเด็นหลุดไปไม่สามารถ อ๋อ โอเค มีชิวกระเด็น มีการหลบด้วย ลงจอดฉุกเฉิน ฉุกเฉินต้องใช้ thruster แต่ไม่สามารถใช้ได้ มีเกจไม่พอ โอเค ลองป้องกันหลบและลองลงจอดฉุกเฉินดู กด B ค้างเป็นการป้องกัน นี่ป้องกันนะ โจ้หุยโคตรเท่ กด ถ้าเดินอยู่แล้วกด B จะเป็นการหลบเหรอ อ๋อ โจะโจะเอ้ย dash dash ประเทศ กดอะไรอ่ะ กด ถ้าเอา นี่ลงมันจะเป็นลงจอดฉุกเฉิน ไหนอ่ะ อ๋อ ต้องกดปุ่ม โอเค ปึ๊บ โอเค ได้ละ แล้วเขาเราป้องกันอะไร โอเค ต้องค้างนาน ลองหลบดู ปึ๊บ นี่ โคตรเท่ จอดฉุกเฉิน อ้าว โอเค มุมกล้องล็อกเป้านะ ต้องล็อก อ๋อ จะมีการล็อกเป้า โอเค กด เลื่อนทางขวาเป็นเป้าหมาย อันนั้นล็อกขวา ด้านล่าง เลือกตัวที่ใกล้สุด ด้านบนเพื่อเลือกเป้าหมาย โอเค ลอง ซ้ายขวาเปลี่ยนเป้าหมาย มุมกล้องประกอบด้วยมุมล็อกเป้า มุมกล้องผู้เล่น โอเค มุมล็อกเป้าจะเป็นตัวเดิมไปเรื่อยๆ กด ลูกศรบนเพื่อเปลี่ยนมุมกล้อง เปลี่ยนมุมกล้องได้ตลอดเวลา โอเค โอเค ลองเปลี่ยนมุมกล้อง ปึ๊บอันนี้คือมุมที่เรามองเอง อ่าฮะ ล็อกเป้าศัตรูที่อยู่หน้าหุ่น อ้าวยังไม่ทันล็อกเลยโอ้ my god กด Y เพื่อโจมตีด้วยอาวุธระยะประชิด Y X ระยะประชิดที่อยู่ในมือซ้ายโอ้มือขวามือซ้าย ตายละมีแยกด้วย หากไม่ได้ถืออาวุธจะเป็นการโจมตี tackle เฮ้ยมาทันไหมครับทันดิโอ้โหทันอยู่แล้วพี่ก๊อฟใช่ไหม กด A ปิด เอ๊ะมันมีอาวุธซ้ายขวาด้วย เออ โอเคอันนี้แขนขวาแล้วแขนซ้ายเป็นอะไรเป็นโล่เหรอ โจมตีด้วยอาวุธระยะไกล เกจทางขวาคือเกจโจมตีระยะไกลลดผู้โจมตีโอเค นอกจากโจมตีด้วยอาวุธระยะประชิดโจมตีอาวุธระยะไกล แต่ option ทักษะ extreme skill เป็นการโจมตีทำให้อาวุธติดมาชิ้นส่วน ลองดู อ๋อกดสูตรเหรอไม่ใช่นี่หว่า อ่ะลองดู อ๋อมันจะขึ้นมาโอเค X อย่างเดียวเลย การโจมตีหนักเรียกว่า โอเค ใช้เกต ทางซ้ายปะ โจโจ ร่วมกับทักษะ OP โอเค เป็นย้าย ไปไหนอ่ะ อ๋อ <laughs> เฮ้ย ล้ำ ตัวงานโจมตีเรื่อยๆเพิ่มขึ้น อ่ะ เอ๊ะ อันนี้พุ่งอ๋อ เอาทำไมมันพุ่งอย่างเดียว
当たれ。
อ๋อเพราะทางขวาทางซ้ายเราเป็นโล่โอเค เห็นแหละ โจมตีเราได้ทำได้กันโบนัสพิชิตได้ง่ายขึ้นโอเค ทักษะ OP ไม่ใช้ OP ครั้งนึงเราจะใช้ซ้ำได้อะ โอ้โหขึ้นรัวๆเมื่อไหร่จะได้ อ่ะเขาใช้ผสมกันจะได้คอมโบแล้วล่ะ ซ้ายซ้าย
そこや。
ปืน
本気でいくで。
เอ๊ะมันตายเร็วเกินนะไม่ทันคอมโบเลยฮัลโหล ต้องใช้ทักษะ EX ก็เหมือนอันติปะ โต๊ะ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 
カツンときたる。
โต๊ะโต๊ะโต๊ะเดี๋ยวมันตัวซ้ำอ่ะ ตัวซ้ำไม่ได้ไม่ใช่นี่หว่าเอ้ยใช่ใช่
本気でいくで。
บางงานมาเล่นตัวซ้ำ
よっしゃ、ナイスプレーやったで。君、
เรียบร้อย โอ้หมื่น
初めてにしてはセンスあるな。これでチュートリアルは終了やね。
จบแล้วทำการ battle แล้วต่อไปจะเป็น battle ของจริงอันนี้ยังไม่จริงอีกเหรอ
次はいよいよ本格的なバトルミッションやね。あと、その前に
แต่ก่อนอื่นไปปรับแต่งกันพากันดีกว่า
マイルームでガンプラのカスタマイズをやろか。ほなら、一旦ロビーに戻るで。
โอเคกลับยังไง กลับเลย โอ้โหมันเท่จริงๆเลยว่ะ สวัสดีทุกคนครับวันนี้มาแปลกนิดนึง
君、ニュータイプなんとちゃう？
วันนี้จะมาแต่งกันดั้มกัน แต่ว่ากันดั้มนี้จะได้ไปอยู่ในเซิร์ฟแน่นอนไม่ต้องห่วง ผมต้องกดอะไรอ๋อโอเค อ่ะมันจะได้แบบพวกปืนพวกอาวุธของที่เราไปสู้มาเนาะ ได้หัวได้อะไรมาด้วย หัวจิม <laughs> หัวจิม custom อันนี้อะไรอะแขนซ้ายแขนขวา โอ้มันเท่เกินอะกันดั้มภาคพื้นดินกาวไทยปะ โอเคแต่มาค่อยทำอะไรนะ ถัดไป โอเคโอเคมาพอหอมปากหอมคอ อันนี้มัน
お疲れさん。
ยังไม่สอนไม่จบอีกเหรอ
チュートリアルとはいえ、ええ動きやったな。
เคลื่อนไหวได้ดีเรียนรู้ได้เร็วนะเนี่ยขอบคุณมาก
ほなら、次はカスタマイズやね。
เริ่มปรับแต่งตัวเองอ่ะเราสามารถปรับแต่งกันดั้มตัวเองได้แหละ
ミッションで手に入れたパーツや。マイルームに入ったら、じゃあ、早速カスタマイズ。
โอเคแต่เดี๋ยวค่อยมาปรับได้ไหม ลองทำดูเลย ผมอยากออกก่อน ฮัลโหล มันจะไม่ชิวๆแล้ววันนี้มันจะ เร็วเกินไป นี่กล่าวแค่มาทดสอบไปเฉยนะถ้าผมออกตอนนี้มันจะระเบิดปะ <laughs> เอาตอนนี้ก่อนเลยกัน วันนี้เอาแค่นี้พอทุกคนมาแบบว่า test เฉยๆว่ามันจะสามารถไลฟ์ได้หรือเปล่าคือผมไม่เคยไลฟ์เกมอื่นนอกจาก Minecraft ไง ใช่ไหมใช่ รู้สึกสงสารลุงที่ต้องทำยังไงให้เซิร์ฟไม่ lag ตอนนี้ลุงอัปเดต เซิร์ฟอยู่นะก็รอดูว่าเราจะได้เล่นกันเมื่อไหร่ เอาชิ้นส่วนโมเดลอื่นมาใส่ได้ด้วยเหรอใช่มันคือแบบ มันคือเมื่อกี้ใช่ไหมเราไปสู้มาเราได้หัวจิมได้ปืนของกาวไทยอะไรมาเงี้ยเราเอามาใส่ให้ตัวเราได้มาเปลี่ยน part อะเหมือนเล่นกันพาเหมือนต่อกันดั้มอะ อ่ะแต่ผมยังไม่เปลี่ยนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมารอบหน้านะ โอเคแต่ไม่รู้มันออกได้หรือเปล่าฮะ ได้ปะ <laughs> มันจะไม่ได้ ก็โอเคประมาณนี้แล้วกันวันนี้นะเดี๋ยวผมไปก่อนละขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะ อาจจะเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงเดี๋ยว Minecraft กลับมาแน่นอน นะอาจจะเร็วๆนี้ โอเคขอบคุณทุกคนครับไว้เจอกันไลฟ์หน้าวันนี้สวัสดีครับไปละ ลืมเปลี่ยนผมไม่ได้ไลฟ์นาน เกมหายด้วย โอเคไปละ